พี่ซีฮักน้องนิวเนอร์นี่อ่ะ
โอ้
อืมอุ้ย
แต่หมดอ่ะ อ่ะให้เขาพูด
โอเค
โอเคครับ พี่
อ่ะก็จะถามก็คำนี้ไม่ใช่
โอเค โอเค
สำลักเลย อืม
ไม่ให้ชอบได้ไงน่ารักขนาดนี้ ใช่ไหม
หมายถึง
แฟนๆหมายถึงแฟนคลับทุกคน
ใช่
ไม่ให้ชอบหนูได้ไง
หมายถึงทุกคน หึ
หึ
ชอบใครนะ
ไม่ให้มีคนรักได้ไงน่ารักขนาดนี้
อืม ผมเหรอ
อืม
หรือแฟนอืมเฮียนั่นแหละ
เรา
เฮียน่ารักทุกคนรักอยู่แล้ว
เรา หนูน่ารัก
เฮียน่ารัก
เฮีย น่ารักก็ได้
อืมเฮียน่ารักหล่อด้วยทำท่าหล่อ
ผม
ทำท่าหล่อ
ทุกคนผมไม่ได้พูดนะครับอันนี้ถ้าผมไม่ได้ทำเห็นไหมครับเห็นมือหนูไหมครับ
ไม่ไม่จับครับ <laughs> อย่าทำเอง
ห นูบอกว่าเฮียน่ารักแล้วก็หล่อ
ใช่ก็มันจริง
เอาจริงทุกคนที่ผมพูดว่าผมหล่อหรือน่ารักไม่ได้หลงตัวเองเลยนะ แต่มันคือความจริง
โอ้ อันนี้ลงตัวเองแล้วครับ
ทำไมต้องน้ำเสียงกัน
<laughs> เอ้ย
So cute เฮียหรือหนูครับน่าจะหนูแหละเพราะว่า
หืม
ไม่มีใครชมว่าเฮียน่ารักเลย
หนูไงชมว่าเฮียน่ารัก
นี่แหละรอนี้อยู่แหละ